นี่ อื้อหือ เห็นไหมเนี่ย ไอ้ชิบหาย กระเป๋าอยู่ข้างล่าง สวัสดีครับนานะ นักยิงปลาทุกท่านครับผม เจอกับผมอีกแล้วครับ ธนกร คนชอบยิงปลาครับผม วันนี้มาหมายปลานิลครับผม โอ้โห โคตรเยอะเลยครับ แต่ตื่นเต้นครับผม ยิงยังไม่โดนเลยครับ วันนี้มากับน้าหลงครับ น้าหลงซัดไปแล้วหนึ่งตัว ผมยังไม่ได้สักตัวเลยครับ มือไม้สั่นไปหมดแล้วครับเนี่ย มีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับ หมายนี้มีนานาทางบ้านเขาแนะนำมาครับผม สุดยอดมากเลยครับ ยืดกันยางมันเลย โอเคไปรับชมกันครับ โดนไหมครับ อะไรครับเนี่ย วันนี้ยิงปลาไม่โดน สงสัยมาไล่ปลานะหลงหรือเปล่าครับ วันนี้ โอ้โห ยิงไม่โดนหลาย ยิงเป็น 10 ทีแล้วครับนะ โอเค เรามาลุ้นกันฮะ ว่าวันนี้ผมจะได้ปลาหรือเปล่าครับ โอ้โห ปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยครับ หรือว่าปืนนี้จะไม่หมานกับปลานิลครับผม โอ้ตัวเบลเลอร์เลยครับ หลงนั่นหลง ลอยอยู่นะ ยืดกันหมันเลยครับ เรียบร้อยไหมครับ โอ้โห ไม่โดนอีกแล้วครับ อะไรครับวันนี้มันเป็นยังไงครับ โอเคไปลุ้นกันต่อฮะ ว่าวันนี้ จะได้ปลาหรือเปล่าฮะ ยังไงก็พี่ๆนะนักยิงปลาก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ใหญ่ๆกำลังเข้ามาเอาไอ้เหี้ยแล้วเลี้ยวกลับไปอีก โอ้โหตัวเบลอเลย โดนไหมล่ะอย่างเงี้ยโอ้โหไม่โดนนะ อ้าวโดนฮะโดนโอ้โหมาแล้วฮะ นะได้แล้วฮะโอ้โหผมคิดว่าไม่โดน มาแล้วฮะ โอ้โห ผมไม่คิดว่ามันไม่โดนฮะ ตัวไม่โตฮะ เล็งตัวโตไปโดนตัวน้อยฮะ ตลอดครับ นี่มันเป็นเรื่องธรรมชาติของผมนะ เล็งตัวโตครับโดนตัวน้อยครับ นี่ครับนะ โอ้โห มาแล้วฮะ แต้มที่หนึ่งฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อฮะ เชือกอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ โอ้โห ลงยากด้วย สงสัยต้องโยนไปก่อนฮะ
ดูบอก โอ้โห หลบมาขึ้นใกล้เลย
เล็งตัวใหญ่ฮะนะ แต่อย่างน้อยก็ยังได้ตัวฮะ ไปลุ้นกันต่อ มาแล้วฮะหนึ่งแต้มฮะ ไปต่อฮะ โอ้โหคิดว่าวันนี้จะไม่โดนแล้วฮะปลานิลเนี่ย เอามันยากจริงๆฮะ แม่ เวรเจ้ากรรมฮะ เล็งตัวใหญ่อ้าปากพะงาบพะงาบฮะ ตะเลิดไปโดนตัวน้อยเสย เอาฮะไปกันต่อฮะ โอเคฮะวันนี้ ก็ ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบ คลิปนี้ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง ธนกรคนชอบยิงปลาด้วยนะฮะ วันนี้ อาจจะได้น้อยมันลอยเยอะฮะแต่ ยิงไม่โดนเอง นานาท่านใด มีแนวทางยังไง ก็แนะนำมาได้นะฮะคอมเมนต์มา พูดคุยกันครับเผื่อจะเป็น แนวทางให้ผมได้ ยิงปลาแม่นกว่านี้หรือว่า เป็นแนวทางที่ คลิปอะไรที่ผมทำมันจะได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ยังไงก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะ ผมต้องขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ